สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วครับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเนาะครับเนาะครับ ครับ ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วครับครับ ครับสำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ มีแนวทางนะครับ มีแนวทางเป็นตัวเลขของลาววิ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับชุดนี้เป็นของ เก๋ใหญ่เมืองทองนะครับ ชุดของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเนาะครับ ของเก๋ใหญ่เมืองทองครับงวดที่แล้วครับ งวดวันที่สิบแปด ของเก๋ใหญ่เมืองทองงวดวันที่สิบแปดนะครับเด้อนี่ครับ ครับ เพิ่นให้รูดไปที่เก้ากับหนึ่งแหละครับ เก้ากับหนึ่งนะครับเนาะเลขวินของเพิ่นก็มีครับ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์หก เลขที่ออกงวดที่แล้วครับเป็นศูนย์เจ็ดครับ เป็นศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่แหละครับจำบ่ผิดครับ ครับเป็นศูนย์เจ็ดสำหรับเลขสองตัว สองตัวล่าง ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นกะเลขวินของเพิ่นกะมา มีหนึ่งแหละครับ มีหนึ่งกับเขาอยู่ ศูนย์กับเขาเขาเขาสองตัวหลุดสองตัว ครับ สำหรับตัวเด่นของเพิ่นเก้าล่ะครับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับงวดที่แล้วของเพิ่นเด่นไปที่เก้า ตัวหนึ่งนี่เป็นตัวรองครับ จับคู่เพิ่นจับคู่เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าล่ะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเนาะครับเนาะสำหรับตัวหนึ่งของเพิ่นครับ เพิ่นก็บ่ได้เอาหนึ่งสี่มาครับเพิ่นเอาหนึ่งห้ามาครับก็หลุดแต้มหนึ่งครับ ก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาแหละครับจับคู่เนาะครับเนาะสำหรับเลขครับครับ บ่โอเคครับแต่ว่าเลขวินของเพิ่นก็มาครับ เลขหลุดของเพิ่นก็มาตัวหนึ่งครับ สามตัวที่นี่ครับเพิ่นจับมาหนึ่งสี่ห้าครับ พี่ครับหนึ่งสี่ห้าอยู่พี่ครับ หนึ่งสี่ห้า เป็นเลขสามตัวครับเลขสามตัวก็ออก เจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่ครับเนาะครับ อีกตัวหนึ่งเพิ่นให้มากับเก้าศูนย์ศูนย์ครับเก้าศูนย์ศูนย์ ครับก็หลุดไปครับสำหรับจับคู่ครับ อันนี้เป็นตัวเลขงวดที่แล้วครับ ของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ สำหรับเก๋ใหญ่เมืองทอง ครับ เลขวิ่งเลขหลุดบ่เคยหลุดบ่เคยพลาดครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะงวด วันที่ ยี่สิบเอ็ดเป็นวันจันทร์ นี่วันจันทร์ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มีให้ส้มครับมีให้ส้มให้ติดตาม ไปตลอดล่ะครับ ทุกมือวันจันทร์พุธศุกร์ครับ สามวัน เว้นวันเสาร์อาทิตย์ครับ ของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ขอขอบพระคุณหลายๆล่ะครับสำหรับการกดไลค์ให้ครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเขามาเบิ่งกันเรื่อยๆแชร์กันไปเรื่อยๆครับ ลาวพัฒนา เป็นลาวพัฒนา ครับสำหรับผู้มักล่ะครับตัวเลข วันที่ยี่สิบเอ็ด ต่อคอล่ะครับ ก็หกเจ็ดล่ะครับมันเหลือหน่อย ครับครับสำหรับตัวเลขเจ๊ใหญ่เมืองทองครับชุดนี้ เจ๊ใหญ่หลุดไปที่ สามกับเก้าครับ หลุด หลุดไปที่สามกับเก้า เก้ากับสามก็ได้ครับ สามกับเก้าเนาะครับ ก็สำหรับเลข เพิ่นให้วินมาพร้อมครับชุดนี้เอาไปวินเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับเลขวินของเพิ่น สำหรับเลขวินก็มีสอง สี่ เอาไปวินครับ เก้า เก้าสาม อ๋อของเพิ่นมาสี่เก้าสองสี่เก้าสามครับจับสองสี่ไปเลยครับจับสองสี่ครับเพิ่นบ่ให้สองมาเนาะครับเนาะครับเอา จับคู่ที่นี่ครับจับคู่ สำหรับเลขจับคู่หกคู่ มีเก้าสอง เก้าสองเก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สำหรับสาม สำหรับสามที่นี่ครับสาม เลขสาม ก็ไปที่ สองสาม สองสาม สามเจ็ด สามเจ็ด ตัวสุดท้ายก็เป็นเก้า เก้าครับเก้าเก้า เพิ่นติดติดเบิ้ลมาตลอดนะครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับ สามตัวที่นี่สามตัวสาม เจ็ด เก้า สอง สี่ สองสี่เจ็ด ครับ ครับนี่เป็นตัวเลข ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับสำหรับผู้มักผู้คัดกับพานแหละครับ ก็สำหรับเลข ตัวเด่นตัวกลมของเพิ่น เพิ่นก็ให้มาเนาะครับเนาะครับเป็นงวด งวดวันที่ ครับ ตัวกลมเด่นของเพิ่นกลมเด่นไปที่เก้าเด้อครับเด้อครับ กลมเด่นไปที่เก้า ครับ สามนี่เป็นตัวร่องร่องไว้ครับ สองสี่เก้าสามอันนี้เลขงามๆของเพิ่น เอาไปจับคู่ครับ อย่าเอาไปเล่นสี่ตัวละครับเพิ่นว่า เอาไปเล่นเอาไปเล่นสี่ตัวมันก็สิบ่ถูกครับ ครับเพิ่นให้ไปเอาไปจับคู่ครับเป็นเลขวินครับเขียนไว้นำครับบาง บาง เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่เข้าใจเนาะครับเนาะครับ ไปวินครับเอาไปวิน ครับสำหรับตัวเด่นของเพิ่นก็เก้าเก้าสามแหละครับเก้าสามคำเก้าครับ สามเจ็ดสามเจ็ดนี่เป็นตัวร่องนะครับเด้อร่องไว้ครับร่องไว้ร่องไว้ร่องไว้ครับ กับตัวเก่งของเพิ่นกับตัวนี้แหละครับสามเจ็ดเก้าครับอันนี้เป็น ชุดของเจใหญ่ครับ เจใหญ่ เจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับ เจ้าแม่เลขหุ้นเนาะครับเนาะครับ เลขหุ้นก็ออกตลอดเวลาแหละครับ เมืองทอง สูตรคำนวณ มากค่ะก็จะว่ามามาแบบสไตล์เดียวกัน ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับเด่นไปที่เก้าแล้วครับ วิ่งลูดของเพิ่นครับมีสามกับเก้าสองตัว ครับ เพิ่นจับเด่นมากับเก้าสามสามเก้าแล้วครับ กลับเอาเด้อครับเด้อไปกลับเอาครับ ครับสำหรับเลขวิ่งกับสองสี่เก้าสาม ครับเอาไปจับครับงวดที่แล้วกับเข้าสองตัวอยู่ครับ มีหนึ่งกับศูนย์นาะครับเนาะงวดที่แล้วครับเลขที่ออกกับหนึ่งสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่แหละครับ ครับเอาไปตอนมาฝากด้วยครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยังหลายละครับทางช่องกสิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพอกันไม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ